ราศีพิจิก เข้าสู่เดือนสิงหาคม ดวงชะตาของท่านนั้นจะปรับเปลี่ยนอย่างแรงในช่วงนี้ สี่สิ่งด้วยกันที่ถือว่าเป็นสี่สิ่งมงคล เป็นสี่สิ่งมงคลประจำราศีของท่าน ที่ตัวท่านนั้นอย่าได้ห่างไกล ถือว่าจะเข้ามาช่วยแก้ไขในสถานการณ์ต่างๆ จะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้น ดีวันดีคืน ไม่ตกอับไม่อับจนอย่างแน่นอน สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับสำหรับในเดือนสิงหาคม ถือว่าเดือนนี้มีความสำคัญอย่างมากกับดวงชะตาของบรรดา 12 ราศีรวมไปถึงดวงชะตาของชาวราศีพิจิกด้วยเช่นกัน เนื่องจากในเดือนสิงหาคมนี้มีดาวใหญ่ที่โคจรกันถึง 4 ดวง ไม่ว่าจะเป็นวันที่ 2 สิงหาคม จะเป็นดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ วันที่ 13 สิงหาคมดาวพระเกตย้ายเข้าสู่ราศีธนู วันที่ 17 สิงหาคม ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ วันที่ 26 สิงหาคม ดาวอังคารนั้นจะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน และวันที่ 27 สิงหาคม เป็นดาวศุกร์ที่มีการขยับปรับราศีกันอีกครั้ง ก็คือเป็นการย้ายออกจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกัน ก็ถือว่าในเดือนสิงหาคมนี้ทั้ง 12 ราศีนั้นจะพบเจอเหตุการณ์ต่างๆที่ถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในบางเรื่องนั้นแบบกระทันหันแบบที่ท่านไม่ตั้งตัวตั้งใจ สำหรับ4สิ่งที่จะนำมาบอกชาวราศีพิจิกนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็น4สิ่งที่จะทำให้ท่านนั้นพบเจอกับเรื่องราวดีๆเป็น4สิ่งที่เป็นมงคลประจำราศีของท่าน สิ่งแรกที่เป็นมงคลกับชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนสิงหาคมนั่นก็คือ ทิศที่เป็นมงคลทิศที่ถูกโฉลกกับชาวราศีพิจิกยิ่งนัก นั่นก็คือทิศตะวันออก ซึ่งถือว่าทิศตะวันออกกับชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนสิงหาคมนั้น ถือว่าถูกโฉลกยิ่งนัก ไม่ว่าท่านจะนึกคิดจะอธิษฐานสิ่งใด ขอให้ท่านนั้นหันหน้าไปในทางทิศนี้ ท่านก็มีเกณฑ์มีลุ้นที่จะสมหวังสมปรารถนาสูงมากหรือแม้แต่การหันโต๊ะทำงานการหันตู้เซฟก็ถือว่าจะเป็นการเรียกงานเรียกเงินจะเป็นการเรียกทรัพย์สินของมีค่าเงินทองเข้ามาแล้วจะไหลออกยาก ก็ถือว่าทิศนี้เป็นทิศที่เป็นมงคลกับท่านเป็นอย่างมาก หากมีการเสี่ยงโชคหากมีการเสี่ยงดวงมีการเสี่ยงทาย ขอให้ท่านนั้นหันหน้าไปในทิศทางนี้ ทิศทางนี้จะเบิกตาเบิกเนตรให้กับท่าน ดวงชะตาของท่านจะไม่เป็นสองรองใครจะไม่มีคู่ต่อกร ดวงชะตาของท่านนั้นจะเป็นที่หนึ่งจะยืนหนึ่ง ทิศสามารถกำหนดดวงชะตาของท่านได้ และจะนำพาให้ท่านนั้นพบเจอกับความเป็นมงคลพบเจอกับสิ่งที่ดี ถือว่าทิศตะวันออกนั้นถูกโฉลกกับชาวราศีพิจิกในตอนนี้ยิ่งนัก 2. สีที่เป็นมงคล ถือว่าสีที่ถูกโฉลกกับชาวราศีพิจิก ในช่วงเดือนสิงหาคมนั้น ถือว่าสีที่เป็นมงคลของท่านนั้น จะมีถึง3สี ซึ่งสีแรกก็คือ สีทอง สีทองกับชาวราศีพิจิกนั้น ค่อนข้างที่จะเกื้อหนุนค้ำจุนกันในด้านการเงิน ไม่ว่าท่านจะทำอะไรค้าขาย หรือแม้แต่การที่ท่านนั้นทำเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ต่างๆนานา มีเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้อง ขอให้ท่านนั้นมีสีทองติดเนื้อติดตัวเอาไว้ สีทองนี้จะเรียกเงินเรียกทรัพย์ให้กับท่านนั้นดีนักแล สีที่สองนั่นก็คือ สีแดง สีแดงนั้นเหมาะสำหรับการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ สีแดงนั้นจะเป็นสีแห่งความเมตตามหานิยม เรียกคนรัก เรียกคนหลง ทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นไปที่แห่งหนใด ก็จะมีแต่คนรักใคร่มีแต่คนเอ็นดู มอบโอกาสพิเศษให้กับท่าน หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับโอกาสดีๆ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสเกี่ยวกับการงาน โอกาสเกี่ยวกับการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะลงตัว ถือว่าสีแดงนั้นค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ในด้านเมตตามหานิยมยิ่งนัก การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ การที่ท่านนั้นจะเข้าไปขอความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ สีแดงนี้ถือว่าติดเนื้อติดตัวท่านไว้ ดีนักแล อย่าได้ทิ้งอย่าได้มองข้ามสีแดง หากชาวราศีพิจิกมีสีแดงติดเนื้อติดตัว คำว่าเมตตามหานิยมนั้นจะอยู่รายล้อมรอบตัวของท่าน ถือว่าขลังดีนักแล สีที่สาม สีเหลือง สีเหลืองนั้นถือว่าจะป้องกันภัยป้องกันพยันอันตรายต่างๆ ทำให้ท่านนั้นแคล้วคลาดในทุกๆสถานการณ์ สำหรับสีเหลืองในเดือนสิงหาคมนั้น ถือว่าจะเข้ามาแก้เคล็ดให้กับชาวราศีพิจิกดียิ่งนัก ไม่ว่าท่านจะเดินทางไม่ว่าท่านจะทำอะไร ขอให้มีสีเหลืองติดเนื้อติดตัวท่านไว้ ทุกอย่างจะเป็นการแก้เคล็ด สิ่งไม่ดีนั้นก็จะแพ้ภัยตัวเอง ท่านนั้นก็จะพบกับคำว่าชัยชนะ ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปยังแห่งหนใด คำว่าแคล้วคลาดนั้นจะเข้ามาช่วยเหลือท่านในทุกครั้งที่ท่านอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ก็ถือว่าสีเหลืองนั้นถูกโฉลกกับท่านในด้านแคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งมงคลสิ่งที่3นั่นก็คือเลขที่เป็นมงคลกับชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนสิงหาคม เลขที่เป็นมงคลกับดวงชะตาของท่านนั้นก็คือเลข5เลข7เลข2ซึ่งถือว่าทั้ง3เลขนี้จะให้คุณกับตัวท่านยิ่งนัก ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ขอให้นึกถึงเลขทั้ง3ตัวนี้เอาไว้ให้ดีมีเกณฑ์ที่จะนำพาให้ท่านนั้นพบเจอกับสิ่งที่ดีหรือแม้แต่จะเป็นตัวเลขแก้เคล็ดทำให้ท่านนั้นพบเจอกับเรื่องราวดีๆก็ถือว่าเลขทั้ง3เลขนี้ก็คือเลข5เลข7เลข2ถูกโฉลกกับท่านในตอนนี้ดีนักแล สิ่งมงคลเรื่องที่4ที่ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นก็คือ เวลาที่เป็นมงคลกับดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ดวงชะตาท่านจะขึ้นมือท่านจะขึ้นหยิบจับอะไรก็สมหวังสมปรารถนานั่นก็คือ ในช่วงเวลากลางวัน หรือในช่วงเวลา 11 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาซึ่งถือว่าในห่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ดวงชะตาท่านเปิดประตูบุญประตูโชคประตูทรัพย์ของท่านนั้น เปิดรับสิ่งดีๆสิ่งมงคลต่างๆก็ถือว่าในช่วงเวลานี้หากท่านจะคิดทำอะไร ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะสมหวังสมปรารถนา แต่เวลาที่ท่านควรที่จะระมัดระวังนั่นก็คือ เวลากลางคืนโดยเฉพาะช่วงเวลา 21 นาฬิกาไปจนถึง 1 นาฬิกา ในช่วงนี้ถือว่าท่านต้องระมัดระวังให้ดีเป็นช่วงที่ดวงชะตาท่านอ่อนแรงก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดียิ่งอยู่ในวันพระท่านควรที่จะรักษาศีลควรที่จะสวดมนต์ไหว้พระให้ดี ท่านนั้นก็จะพบเจอกับสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลตามมา ซึ่งช่วงเวลาที่เป็นมงคลและช่วงเวลาที่ไม่เป็นมงคลกับตัวท่านนั้นหากว่าท่านจะทำอะไรก็ขอให้ท่านนึกถึงข้อนี้เอาไว้ให้ดีเพราะข้อนี้จะช่วยท่านในการตัดสินใจหลายๆเรื่องได้ ซึ่งเรื่องราวที่เป็นมงคลกับชาวราศีพิจิกทั้ง4เรื่องราวนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเป็นเรื่องราวที่ท่านควรจะรู้ควรจะทราบ สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปนี้ทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ